สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะคลิปนี้นะคะจับผาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี hmm. ่กันค่ะสตอรอเบอรี่ของปีนี้นะคะ2025นะคะวันนี้มาเก็บเป็นวันแรกนะคะก็ไม่รู้ว่าสภาพมันจะเป็นแบบไหนนะคะไม่รู้ว่าจะมีสตอรอเบอรี่เยอะหรือเปล่านะคะแต่ยังไงก็ เข้ามาชมกันนะคะอกูกูลูกกูหอม

没，嗯，不咯啦、啊。呃、嗯，那么么，阿、啊、在以后啊，检查我不么做什么工他就是电动车去跑啊，嗯，有的去拿哈走路。Yeah.

มันกู้ช่วยก็ใช่ไามก็เต้มอเต้นตอนนั้นดูตต้องาต้อลัวต้ปลััวแล้วฮะมันมันจะแตกัาเต้ทนจเออมันทนจอ Alam. Alam Imo. Alam Imo Luche. Hả. บบเพิ่งเริ่มต้นงะยังไม่มีเยอะยังไม่มีเยอะ,อะเริ่มต้นแต่ปีนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะ